สดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับโคเกียโรเลเวลสิบประกายแสง NuTTy นะครับผม เราอยู่ในดีพีบัต nobody X แล้วทีมงานเขาจัดให้แล้วครับคอเกียโรเลเวลสิบวันนี้มาทำการรีวิวกัน แบบจะหนักจะเต็มจะเป็นยังไง เชิญรับชมครับผม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ อ่ะ คอเลเวลสิบต่างจากเลเวลหนึ่งกับเลเวลสี่ยังไงใช่ไหมที่แน่ๆเลยคือ ถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มี มันมีแค่สนามพลังสุดขีดเนาะสนามพลังสุดขีดนะครับ แล้วก็ส่วนขั้นเลเวลสี่เนี่ย ก็ไม่มี ไม่มีชำนาญอะไรเลยนะครับผม เนี่ยดังเดิมเกิดผลเพียงแปดครั้งต่อรอบ แต่ว่าถ้าเลเวลสิบแล้วอ่ะจะมีตรงนี้ขึ้นมาครับไม่ย่อท้อสุดขีดเออไม่ย่อท้อสุดขีดขึ้นมานะ คือไม่ย่อท้อสุดขีดมันคือโล่แดงนะครับซึ่ง คือ เอาเรื่องจัดนะครับเอาเรื่องจัดทุกๆการใช้ค่า เอช พี ดั้งเดิมสะสมสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญ เอช พี จะได้รับไม่ย่อท้อสุดขีดนะครับคือแบบโคตรของดี โคตรของดีนี่ ไม่ย่อท้อสุดขีดคืออะไรจะไม่ได้รับ damage ใดๆและเมื่อตัวละครใดๆสามตัวเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์ก็จะหายไปนะครับผมคือมันไม่ได้รับ damage เลยอะ คือมัน คือมันยิ่งกว่าไม่ย่อท้ออีกนะคือไม่ย่อท้อมันจะมีลบไม่ย่อท้อใช่ไหมแต่ไม่ย่อท้อสุดขีดเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่มีอะไรลบได้ นอกจากอาวุธจีนอสหรือเปล่า <laughs> นอกจากอาวุธจีนอสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้แต่เราได้มาแล้วเนาะตรงนี้ซึ่งซึ่งเลเวลหนึ่งกับ เลเวลสี่ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีไม่ย่อท้อสุดขีดเนาะเออส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เพิ่ม max เลือดเนาะเออสนามพลังสุดขีดอะไรอย่างนี้นะสนามพลังสุดขีดทำอะไรได้ก่อนเคลื่อนไหวจะสร้าง damage สร้าง critical ซ้อนได้สามารถมองข้ามชำนาญหลบหลีกและไม่ติดคีย์ได้อันนี้จะเป็นแบบสายออก damage นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าไปขั้นสุดจริงๆเลเวลสิบนี่แหละครับคือตอบโจทย์มากๆสำหรับยุคปัจจุบันเนาะเพราะว่ายุคปัจจุบันมันเน้นแทงเน้นแบบยืนนานเน้นเกินเกินสิบ turn แต่พอคอเกโรเลเวลสิบมากาจีนอสอาวุธเฉพาะมานะครับผมบอกเลยยืนไม่ถึงสิบ turn นะยืนไม่ถึงสิบ turn อ่ะแล้วก็มีคนสงสัยเรื่องความเร็วของโซนิก Nobody X ด้วยนะพี่บัสนั่นเองนะครับทีมงานเขาจัดความเร็วในศูนย์กันมาตรงนี้คือค่าพื้นฐานคือสามสิบแปดนะแบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น หกจุดหนึ่งสอง นะถ้าเกิดเราอัพเต็มเนี่ยจะจะไปเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตรงความเร็วตรงนี้จะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโคตรเยอะนะครับผม ซึ่งความเร็วโซนิกตอนเนี้ย ความเร็วโซนิกโซนิกตอนนี้หนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับหนึ่งแปดเจ็ดแปดเลยนะครับคือแบบเยอะมากๆแล้วก็อาวุธเฉพาะ เจนอสเป็นสี่ดาวแล้วด้วย สี่ดาวแล้วด้วยนะครับคือความเร็วไปเลยครับเก้าล้านเนี่ย จีนอสความเร็วเอ้ยไม่ใช่ความเร็วอะไรนะจีนอสพลังโจมตีเก้าล้านนะครับคือแบบโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันในเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนะอันนี้ผมกดมาแล้ว ที เอ็ม เจ เจ จี แซด อ่ะเอาเอา เจ จี แซด แล้วกันนะครับผมนี่ฮะจัดทีมมาก็จะเป็นคอเกียโรเลเวลสิบนะครับผมบอกเลยว่าโล่แดงมีผลจริงแต่ว่าเขาจะทำเราถึงโล่แดงได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ มา พลังเจ็ดร้อยยี่สิบกว่าล้านนะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบล้านแหละนะครับปะทะกับ อ่าสี่ร้อยล้านเนาะเอาเรื่องจัดนะแน่นอนครับโซนิกเราเปิดก่อนนะเราปล่อย auto ไปเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ คือ คอเกโรเลเวลสิบนี่ แบบโหดมากๆจริงๆนะเพราะว่ามันจะทำให้กาโร่ถึกขึ้นหนึ่ง turn กระบองเหล็กถึกขึ้นหนึ่ง turn และที่สำคัญคือจีนอสครับจีนอสถ้าถึกขึ้นหนึ่ง turn เนี่ยมีผลมากๆใน meta ปัจจุบันเนาะ เออใน meta ก่อนที่โบลอสจะเข้าเนี่ยถ้าโบลอสยังไม่เข้าเนี่ยยังไม่มีตัวแก้ทางกาโร่ซึ่งจีนอสอ่ะมันแรงจนที่จะทั้งให้พวกฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามทุกตัวไปหวันได้เลยนะฮะนี่พันเจ็ดร้อยฮะเป็นไงคือไปหวันหมดเลยยกเว้นเหลือแค่กาโร่ไว้ตัวเดียวถูกป่ะคือพอไปหวันหมดอย่างเงี้ยมันทำให้กาทำให้เกียโร ไม่มี ulti ใช้ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมแล้วก็โซนิกฝั่งตรงข้ามก็ไม่อยู่แล้วด้วยโซนิกก็ไม่มีทางลบลูกไฟฝั่งเราได้แล้วก็ไม่มี buff speed ให้กาโร่ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกียโรไม่มี ulti ที่ทำให้เรา ปิดกั้นไล่ ulti เออถ้าเกียโร ulti มันจะปิดกั้นไล่ ulti ฝั่งเราถูกป่ะอันนี้ไม่มีเกียโรคือเราไล่ ulti ทุก turn เลยแล้วพอเหลือแค่แบบตัวสองตัวแบบเนี้ยคือกลายเป็นรีวิวอาวุธเฉพาะเจนอเลย <laughs> แต่คอเกียโรอ่ะมีผลจริงเรื่องของ พวกศึกดวลฮีโร่เอ้ยศึกดวลปีศาจ แล้วก็ส่วนของศึกดวลตัว bug อ่ะมีผลอยู่แล้วนะครับมีผลอยู่แล้วพวกตัว bug ทั้งหลายนะครับพวกระดับ top เซิร์ฟอ่ะคือเจนอสเขาแรงใช่ไหมคือเขายัดมาเรามีโล่แดงอยู่โล่แดงจะไม่ได้รับ damage ใดๆเลยนะไม่ได้รับ damage ใดๆจนกว่าฝั่งเราจะเคลื่อนไหวสาม turn สาม สามตัวละครอ่ะซึ่งแบบว่ามันดีมากๆก็ในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามยัดมา เราไม่ได้รับ damage ใดๆเลยคือแบบ เจนอสนี่คือยืนหนึ่งแน่นอน ทำให้แบบทีมเราถึกอึดถึกทนขึ้นแน่นอนนะครับเออ เออแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ bug อาวุธ 3 ดาวกระบองเหล็กใช่ไหม อ่าเหมือนเอา bug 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 ulti ของเจนอสนั่นแหละคือปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับ <laughs> ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เออ speed พี่บัตรเท่าไหร่แล้วหนึ่ง เจ็ดแปดเจ็ดไอ้หนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับ พี่จำความเร็วได้เพราะว่ามันเหมือนเบอร์บ้านบ้านที่กรุงเทพของพี่เลย ลงท้ายลงท้ายด้วยนี่เลยลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดแปดเลย <laughs> เร็วเร็วเก้าล้านไม่ทะลุจอหรอพี่โอ้ขอโทษพูดผิด <laughs> อายัดไปจังหวะนี้ คือแบบ ดูดิแค่สอง turn อะหายไปหมดแล้วนะ หายไปหมดแล้วนะครับ เออ คือแบบมันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆอันนี้อาจจะไม่อาจจะไม่เห็นความสำคัญของคอเกโรจริงๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดอยากเห็นความสำคัญของคอเกโรจริงๆต้องมาดูไลฟ์ในศึกดวลตัวบัคนะไลฟ์ศึกดวลตัวบัคจะเห็นผลมากๆนะครับแล้วเราก็จะยืนหนึ่งแน่นอนเพราะว่า speed เรานำ คอเกโรเลเวลสิบด้วยอืมบอกเลยว่า ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะ god tier มากๆนะครับ god tier มากๆเออ แต่ สองพัน ไม่ยากเลยเหรอถ้าเกิดเต็มหมดใช่ไหมถ้าเต็มหลอดหมดอืมเป็นไปได้ครับ ผมหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านครับเก่งมากครับตรงนี้ใครขึ้นร้อยล้านได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว ราคาขายเทียบราคาเติมนี่จิบจิบมากครับ ใช่เลยครับ สุดจัด อ่ะเดี๋ยวเรากดข้ามแล้วไปดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เหลือกาโร่ตัวเดียวแล้วเนาะเฮ้ยหรือว่ารอดูกาโร่ รอดู turn เจ็ดว่า เจ จี แซด ยัดมาหาเราเนี่ย ยัดมาหาเราเราจะติดโล่แดงไหมนะครับผมเออถ้าใครดูคลิปรีวิวอาวุธเฉพาะคงเห็นโล่แดงไปแล้วเนาะ แต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้เรามีทั้ง เรามีทั้งไอเนี่ย ไอเม็ดเม็ดเม็ดของคิงอ่ะ เออ เกรดเลือดของคิงอ่ะมันทำให้แบบถึกขึ้นอีกไปอีกไปอีกแบบมากๆเลยนะครับแล้วฝั่ง damage ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่การโล่ตัวเดียวมันเอาเราลงยากอ่ะพูดง่ายๆต่อให้เม็ด gem สีเหลืองของคิงหมดไปหลอดเลือดสีม่วงหมด ก็ยังมีหลอดเลือดของเกโลซึ่งหลอดเลือดเกโลหมดก็ยังมีโล่คอเลเวลสิบอีก โล่สีแดงคือบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายครับเอาเรื่องจัดๆจริงๆนะตรงนี้ เซิร์ฟจีน speed เท่าไหร่กันแล้วครับเออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะใครคอมใครเล่นเซิร์ฟจีนอยู่ก็คอมเมนต์บอกทีนะ ตรงนี้นะ ไปครับกาโร่จู่โจม เดี๋ยวมาดูกันว่าเรารับ damage เจ จี แซด ใน turn ที่ turn หลังๆได้ไหมนะ ผมคิดว่า turn เจ็ดเราน่าจะซัดหมดต้องรับแรงกระบองมากกว่าตรงนี้ ยัดมาครับไปยังมา ก็แรงอยู่นะ แต่ยังไหวครับ ยังไหวครับเกิน สองพัน เลยเหรอ โคตรเอาครับ The Broken Script ครับ เอาเรื่องจัด มาครับ King Engine กับเจนอสปาดไปครับ เจนอสนี่โคตรแรง คือมาในจังหวะที่แบบคอเกโรเลเวลสิบมาในจังหวะที่เจนอสมาพอดีนะครับแล้วก็ speed Sonic มาด้วยเท่ากับเราทีมงานอัปเดตไปสามอย่างในในคราวเดียวเลยนะทั้ง speed แบบเยอะมากๆคอเกโรเลเวลสิบแล้วก็เจนอสอาวุธเฉพาะด้วยนะแล้วก็ไปสี่ดาวด้วยพลังโจมตีเก้าล้านเนี่ยเกือบสิบล้านนะครับคือบอกได้เลยว่า นี่คือระดับแบบโคตรอภิมหา god ของ god ของ god tier คือแบบที่สุดแล้วนะครับตรงนี้ เรียกว่าที่สุดแล้ว คือสุดจัดๆจริงๆอ่ะพูดง่ายๆสุดจัดๆจริงๆ ปิดกั้นการ การลบลูกไฟฝั่งตรงข้ามปิดกั้นการบังคับปิดกั้นไล่ ulti ของฝั่งตรงข้ามคือแบบเราได้ใช้ skill ulti ฉ่ำๆนะครับ skill ulti ฉ่ำๆเลยอ่ะดูจากนี่ได้เลย คือแบบยัดไป แล้วก็ยัดไปอีก โอ้โห สุดจัดๆอ่ะบอกเลย แต่อยากรู้ของฉีเฉียงเฉียงกับฉีตรงๆ อะไรวะเนี่ย โอเค นะครับสวัสดีคนดูหกสิบท่านกันด้วยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยครับกดไลค์ครบหนึ่งร้อยแน่นอนครับเราจะทำตามที่สัญญากันไว้นะครับ เฉพาะในไลฟ์นะครับเฉพาะในไลฟ์ นะครับกดไลค์ครบหนึ่งร้อยก็รู้กันครับว่าทำอะไรเออ ไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ลองกดดูครับ ไม่รู้ก็ลองกดดู <laughs> ถ้าใครติดตามมาตลอดก็น่าจะรู้นะครับว่ากดไลค์ครบหนึ่งร้อยจะได้อะไรเป็นการตอบแทนเนาะ นะครับเฮ้ยนี่มันต้นเดือนเฮ้ยเราแจกสมาชิกไปยังนะ หรือจะน่าจะแจกสมาชิกไปแล้วนะสัปดาห์ที่แล้วใช่ป่ะเออสัปดาห์ที่แล้วผมแจกสมาชิกไปแล้ว นะครับนี่ turn ที่เจ็ดแล้วเหลือแค่กระบองนะเพราะว่ากาโร่ไปหวานแล้วนะใน turn ที่เจ็ดนะครับแล้วก็โดนรัวๆครับผมบอกเลยเดี๋ยวรอดูกระบองเขาฟาดนะครับ คือเขาจะฟาดยันโล่แดงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ยฟาดมายังเม็ด gem สีเหลืองยังอยู่เลยแล้วคิงเอนจินไปอีกทีนึงครับ แบบฮิวสดชื่นอะ สดชื่นอะแล้วฟาดมาจังหวะนี้บาทานุพัฒน์ แล้วก็ฟาดคืนกลับมาเปี้ยง เปี้ยง คลิปต่อไปจะเป็นศึกดวลฮีโร่นะอันนี้จะแบบยกให้แบบเจนอสเลยยกให้แบบเจนอสแบบเต็มๆเลยนะครับผม ไปดูกันว่าเจนอสจะรับมือ ศึกดวล ฮีโร่โดยที่ไม่มีคอเกโรไหวหรือเปล่า <laughs> นะครับผมขอเวลาอีกไม่นานเออ แจกเองลืมเองเออลืมเองลืมเองว่าแจกเอง เออ ไปได้ตัวไหนมา speed หนึ่งแปดเจ็ดแปดเออไปโดนตัวไหนมาเนี่ย <laughs> ทีมงานเขาจัดเต็มครับจัดเต็มจัดจัดจริงๆมาครับ turn ที่แปดกระบองยืนได้อยู่นะแล้วเจโนตครับราเซนโซซาคุครับไปหวันครับเรียบร้อยครับยังไม่เห็นโล่แดงด้วยซ้ำนะครับก็คือถ้าเม็ด gem หมดกับเลือดหมดก็จะเห็นโล่แดงนะครับแล้วก็เราจะไม่ได้รับ damage นะครับโอเคสำหรับคลิปรีวิวโอ้โหแล้วกำแพง กำแพงเหล็กด้วยโอ้โหอัตราต้านทานก็เยอะอีกนะครับผมถ้าใครอยากดูศึกดวลฮีโร่กับศึกดวลตัวบั๊กก็มาดูในไลฟ์ได้นะครับดูไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าดูไลฟ์ถัดๆไปก็ได้นะครับผมมีไลฟ์ตลอดอยู่แล้วนะเออสำหรับวันนี้ก็ คอเกียโรเลเวลสิบก็ต้องขอตัวเราไปก่อน passive เป็นขั้นสามด้วยหกดาวห้าดาวม่วงโอ้โห พลังหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็ต้องขอตัวเราไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ